ท่านสาธุชนผุต้ตบริษัททั้งหลายบรรดาบรนดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาปรารถกันเรงเรื่องมโหสถบัณฑิตความจริงเรื่องมโหสถบัณฑิตนี่ยาวม,มากก็ยะขอเดินรัดตดใจคความเพื่อไม่เสียเวลาที่ลูกหลานทั้งหลายจะเพิ่งปรารถนาจะสดับเรื่องราวก็มีอยู่ว่า หลังจากที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นคราวนี้พระเจ้าวิเทหราชทรงพอพระไทยในปัญหาที่มโหสถแก่มาแล้วก็รู้สึกว่ามโหสถไี่มีความฉลาดเป็นพิเศษตามนั้นความนั่กล่าวว่าพระเจ้าพิเทธราชทรงพอพระไทยในความฉลาดก็มโหสถอย่างยิ่ง เช่นต่ถามเสนท่านเสนเสนกว่าชีนก,กะท่านเสนกก็ติดทูลท,ทัดทานต่อไปอีกหมายความว่าตาเสนกก็ดีและเพื่อนีสามคนก็ดีเป็นคนที่เต็มไปด้ความอิจฉาด้เสียทั้งทั้งที่ตนพิยกรไว้แล้วว่าปันฑิคนนี้ห้าจะเป็นคนที่ฉลาดมาก แต่ขึ้นเมื่อมันพบบัณดิตคนที่ห้าเขาแล้วก็ปรากฏว่าบัณฑิตัตงสี่คนค่อยหาทางกีกันแล้วก็นินทาว่าร้ายติอย่างนั้นบ้างติอย่างนี้บ้างไม่ดีอย่างโน้นบ้างไม่ดีอย่างนี้บ้าง <c oughs> ตอนนี้ก็อยากขอคุยกับบรรดาลูกหลานที่รักให้เป็นกติไปจำใจ ว่าคนไหนชอบติใครคนนั้นเป็นคนเลวถ้าว่าติเพื่อก่อหมายความว่าถ้าเขาทำไม่ดีนี่ก็ติให้ดีชี้แนวทางการปฏิบัติอย่างนี้เขาเรียกวาติเพื่อก่อถ้าการอย่างนี้แล้วก็ขอลูกหลานที่รักจงจําไว้ปฏิบัติตามเขาแต่ว่าคนที่ติแล้วทําอะไรไม่ได้ ถึงเวลาที่ตัวทำขามัาง่งกับเร็วกว่าคนอื่นอย่างนี้สนแสดงว่าคนตีนเร็วมากรุ่นหลานจะเถือเป็นแบบปฏิบัติในเวลาปัจจุบันนี้มีเยอะมีข่าวคราวต่างๆต,ตำหนิตีเตียงคนบ้างตำหนิตีเตียงคนนี้บ้างดีไม่ดีคนดีก็ไปติเขาสวัาเร็วบางทีก็ยกเมฆ เหตุที่ไม่มีก็หาว่ามีคนก็มีความสามัคคีกันก็ยุแยกเขาแตกกันอย่างนี้เป็นวาจาเลวและอาการที่เลวทำลายความสุขคนที่อยู่ร่วมกันเมื่อข่าวการตีเตียนแพร่ไปทั่วประเทศคนทั้งประเทศก็จะแตกแยกกันประเทศเราก็จะไม่มีความสุขขอบรรดาลูกหลานี่รักจงยา <c oughs> เพาบรรดาลูกหลานที่รักจงอย่าจําตัวอย่างเร็วๆนี้ไปปฏิบัติไต่เห็นใครติใครจงน,นึกไว้ก่อนว่าคนนี้เป็นคนเร็วเราจะไม่ยอมรับนับถือการติเขาเปนคหันั่นเว้นไว้แต่ว่าเขาจะหาทางแนะนำถ้าทำอย่างนี้จริงจะดีแล้วก็จงพิจารณาว่าการทำอย่างนั้นมันดีจริงหรือไม่จริงเขาพูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแล้ว่าพูดเพื่อประโยชน์ส่วนตัว <c oughs> แต่เห็นว่าพูดพรประโยชน์ส่วนรวมเราเห็นด้วยแล้วก็ถามหลายๆารายที่ก็มีคติเป็นธรรมถ้าก็บอกว่าดีเราก็คนเชื่อถ้าบอกว่าไม่ดีก็นิ่งไว้ก่อนอย่าเชื่อตัวอย่างเสนกเป็นต้นเป็นคนจอมอิจฉาได้เสียอวดตนว่าเป็นคนมีความรู้แต่ดูว,ว่าปฏิบัาของเสนนกเป็นผู้ทำลายทั้งชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ เนปรปงชนชาวประเทศนั้นทั้งหมดเพราะว่าแทนที่จะได้คนดีมาบริหารประเทศเสนกก็พยายามกีดกันหัวแหนตำแหน่งของตนเขาเกรงว่าเมื่อได้คนดีมาแล้วตนจะต้องตกไปความเลวประเภทนี้ในประเทศไทยเรายังมีอยู่ฉะนั้นขอรดาลูกหลานน้รักจงละมัตวังให้มากมาคุยเรื่องราวต่อไปว่าพระเจ้าวิเทหราชสมมบิว่า มโหสถวินิจใช้คดีแก้คดีถูกใจมากเนี่ว่าถูกพระไทยนะพระราชาคำว่าพระไทยนี่ก็หมายถึงใจถ้าหากว่ายาขืนเชื่อในเสนกและเพื่อนอีกสามคนน่ากลัวจะไม่เป็นการ ฉะนั้นจะต้องใช้เรื่องเราจะใช้ความสาม,มารถขององค์เองพระรู้แน่แท้ก็นรู้แน่ตู้แท้แน่กระจว่าเจ้าสี่คนเนี่ยเป็นจอมอิจฉาทิเสยาจะคบไม่ได้แต่ในฐานะที่พระองค์เป็นกษัตริย์จะตัดออกมาตรงตรงไม่ได้จริงจะต้องจำจะต้องงดไว้ก่อนนิ่งไว้จะทำกันเอง ฉะนั้นพระองค์จึงทรงนิริวาจะต้องนำมโหสถมาให้ได้จะไม่ยอมรับคําแนะนําหรือว่าการทัดทานขอมันดาอาจารย์ทั้งสี่จึงรับสั่งให้ราชบรุษไปบอกอมัดที่เฝ้าดูจริยาและพระอาการข,ของมโหสถบมือว่าให้นำมโหสถบัณฑิตกับปิดาของมโหสถขมเฝ้าได้แล้ว พร้อมกับนำมาสดอนมาด้วยนี่ลูกหลานที่รักการที่พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์พระบาทท้าวเธอสั่งให้มโหสถบัณฑิตเข้ามาเฝ้าแล้ะให้นำบิดามาด้วยให้นำมาสดอยมาด้วยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กลูกหลานที่รักมันเป็นปัญหาใหญ่ นี่เป็นปัญหานะค่อยฟังให้ดีนะว่ามาโหสถยามาสดรนมาจากไหนสำหรับม้าสดรนนี่พ่อเป็นมา้าแม่เป็นลาแล้วก็เป็นม้าที่มีกําลังมากในการสงครามจัดว่าเป็นม้าตัวประเสริฐฟังเรื่องราวของท่านต่อไปดูที่ว่ามาโหสถจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง เรื่องนี้ฟังไปแล้วก็คิดไปด้วยจะเกิดปัญญาราชบรุษจึงได้นำพระราชดำรัสที่ทรงตัดอย่างนั้นไปแจ้งกับหมาที่ควบคุมอยู่อหม,มาจึงได้ไปบอกพระโหสถว่าท่านมุกท่านท่านผู้มีปัญญาเลิศบัดนี้พระราชาทรงมีพระราชประสงค์ให้ท่านลำบินดาของท่านข้าเฝ้า แล้วก็นำมาสนทนไปด้วยตอนนี้ดูปัญญาของมโหสถต่อไปมโหสถได้ฟังคำของอมัดจึงตอบรับที่จะเข้าไปเฝ้าพระราชาพร้อมกับบิดาถ้าหมายกลับไปแล้วมโหสถจึงไปหาบิดาและพูดว่าคุณพ่อจา๋าเวลานี้พระราชาทรงมีพระราชประสงค์จะให คุณพ่อกับฉันเข้าเฝ้าขอให้คุณพ่อเข้าไปเฝ้าก่อนเมื่อไปก็จงอย่าไปมือเปล่าให้เอาผ้าอ,อบบรรจุไม้จันท์และก็บรรจุเนยใส่ไปด้วยให้าอ,อบนั้นก็ใส่ไม้จันท์แล้วก็ใส่เนยบรรจะรวมกันเมื่อคุณพ่อไปถึงบรราชาจะทรงไปแตสันถานทรงจัดให้นั่ง คุณพ่อจะนั่งที่คนสำหรับคำว่านั่งที่คนที่ตรงไหนเขาจัดไว้ก็นั่งที่ตรงนั้นเมื่อเวลาแล้วก็ฉันจะตามไปที่หลังเมื่อฉันตามไปถึงที่เฝ้าพระราชาจะตรัสทักทายปราถัายฉันแล้รับสั่งให้ฉันนั่งในที่อนสงคนตอนนั้นฉันจะจำเลียงดูคุณพ่อ พอคุณพ่อเห็นฉันจำเรืองดูเป็นความหมายให้รู้กันเพียงสองคนและคุณพ่อจงลุกจากที่นั่งแล้วพูดว่านี่แน่พพอมโหสดเชิญพ่อนั่งบนอัสนะนี้เถิดวันนี้ปัญหาหนึ่งจะต้องถึงที่สุดกันเพราะว่าพระราชาทดลองขอคุณพ่อจำคำของฉันที่บอกนี้ไปด้วย นี่เป็นอมากันว่าเขามีการนัดหมายกันปัญญาต่อปัญญาพระราชาต้องการปัญญาโมโหสถก็แสดงปัญญาเช่นเดียวกันแล้วเราจะได้รู้กันว่าใครดีใครไม่ดีเราวันนี้เอากันถึงที่สุดเมื่อท่านสิริวัฒกะเศรษฐีรับคำของมโหสถแล้วจึงได้เตรียมของที่จะนำาัถวายพระราชา กับเรียกเศรษฐีอีกที่เป็นบริวารอีกพันคนท่านเป็นมหาเศรษฐีนะมหาเศรษฐีนี่ถือว่าเป็นเศรษฐีใหญ่ที่สุดพระราชาทรงแต่งตั้งมีฉัดสามชั้นมีตำแหน่งมีสิทธิเข้าเฝ้าพระราชาเมื่นคุณาทธนไล <c oughs> ให้มนดาเศรษฐีที่บริวารอีกพันคนไปด้วยไปเป็นขบวนใหญ่ เมื่อไปถึงจึงรออยู่ที่ประตูพระราชวังเมื่อพระราชาทรงทราบวาเสถีมาจึงรับสั่งให้เข้าไปเฝ้าในพระราชวังเศรษฐีเมื่อได้รับพระราชาพระบรมราชา,า,ชานิาตแล้วจึงไปเฝ้ากราบถวายบังคมทูลพระราชาแล้วจึงยืนอยู่ก่อน ตอนนี้พระราชาคือพระเจ้าวิเทหราชทรงตัดรามว่าท่านมหาเศรษฐีโมโหสดบุตรชายของท่านอยู่ที่ไหนเราไม่มาหรือถ้ามหาเศรษฐีก็กราบทูลว่าขอเดชะมโหสดจะตามมาที่หลังพระเจ้าค่ะพระราชาทรงทราบว่ามโหสดจะมาก็ดีพระไทย จึงแต่กจะมหาเศรษฐีว่าท่านเศรษฐีเชิญนั่งบนอาสนะที่สมควรแก่ท่านเถิดการรู้ที่นาสนะก็ว่าเศรษฐีมีอาการมีการเข้าไปชมอยู่เสมอ,สมอจึงได้รู้ว่าที่ของตัวนคนตรงไหนท่านเศรษฐีนั่งบนอาสนะที่ควรแก่ตนแล้วเมื่อเศรษฐีพร้อมในบริวาร ไปกันแล้วมโหสถบัณฑิตแต่งกายงดงามพร้อมบริเพื่อนเด็กพันคนเป็นบริวารน,นั่งรถที่ประดับอย่างหรูหราเครื่องขบวนไปสู่บรรนากรขณะที่จะเข้าไปสู่มรากรเห็นลาตัวหนึ่งเดินหาอาหารอยู่ที่หลังโคเจึยงได้บอกเพื่อนเด็กๆที่มีกำลังแข็งแรงว่านี่พวกเรา ยองจับลาตัวหนึ่งแล้วโผล่ที่ปากจะให้ร้องได้เอาเสื้อลำพนห่อให้ไม่ทิดแล้วจับลงนอนพรกกระดานหามมาเมื่อจับนอนได้เรียบร้อยแล้วก็พากันเคลื่อนกระบวนเข้าไปส่งพระราชวังอันนี้เป็นเรื่องของคนที่เขามีปัญญาลูกหลานที่รักคนมีปัญญานี่เราคิดยาก ยากที่จะพิจรารณาได้ว่าเขาคนนั้นเขาจะทำอะไรนโรลก้ลานนึกออกไหมว่าโมโหสดให้พ่อเข้าไปก่อนเวลาที่ตัวเองเข้าไปสั่งให้พ่อลุกจากที่นั่งแล้วก็หลังจากนั้นตัวเองเข้าไปก่อนที่จะเข้าไปก็จับลาผูกปากใส่กระดานหามไปด้วยช่วยแ่งคิดในโลกหลานที่รักอันนี้มันเป็นปัญญา คือฟังเรื่องมโหสถและเป็นการรับสมองของเราได้เป็นอย่างดีเมื่อพระราชาทรงทราบว่ามโหสถบัณฑิตเข้ามาถึงภายในพระราชฐานแล้วทรงสมนัฑปีดาอย่างยิ่ยงจึงตรัสว่ามโหสถลูกรักขอลูกเข้ามาเถิดเนี่สวรองทรงมีความรู้สึกเหมือนว่ามโหสถเป็นลูก มโหสดพร้อมบดิเพื่อนที่รักถึงหลายพันคนเมื่อได้รับพระบรมราชโองการโปรดกล้าวปลดกระหม่อมให้ขึ้นเฝ้าแล้วจึงพากันขึ้นไปสู่ประสาทถวายบังคมพระราชาแล้วก็ยืนอยู่ที่โคนส่วนข้อหนึ่งด้วยท่าทางอสงาผ่าเผยนี่นแสดงความไม่หวัดนันแ่่วมีความเคารพในตัว คำว่าท่าทางสงาา่าผ่าเผยนี้ไม่แสดงอาการยิงเหมือนกับทหารที่เฝ้าพระราชาเขาต้องยืนตรงแสดงอาการปกติแต่จิตใจเพราะไม่ได้ความเคารพพระราชาได้ตัดประดินฐานด้วยกับคำ,ำคำนํำหนักที่นุ่มนวลหมายความว่าพระราชาเนี่ยทรงตัดปริสันฐานคือการต้อนรับทักทายปราศัยกับโหสถ ด้ยพระราชสุรเสียงที่นุมน่มนวลว่าเชิญพ่อมโหสถนั่งอยู่ที่โควรเถิดพระคุณนะเชิญนั่งตามสบายที่ไหนมันเหมาะพ่อมโหสถนั่งที่นั่นที่ไหนเห็นว่าสมควรจงนั่งตรงนั้นฝ่ายมโหสถบัณฑิตจ,จึงได้ให้สัญญาตามที่ตกลงกบิดาของเธอเชื่อมเล่องตาดูบิดา ท่านมีดารู้ความหมายจึงได้รู้จากอาสนะที่ตนนั่งอยู่แล้วก,กล่าวว่าพ่อมโหสถเจ้าจงนั่งบนที่นั่งว่าอย่างไงนะว่าพ่อมโหสถเจ้าจงมานั่งนอนบนอาสนะนี้เถิดจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้บนอาสนะนี้ให้ความว่ให้โอกาสกับโลกตามสัญญา เป็นอนุนวาทท่านมาโหสดก็ตรงเข้าไปนั่งที่อาสนะทิเวดาลุกคนมาแล้วและนั่งแทนทันทีเมื่อขนาดนี้เขาลูกหลานที่รักจงอย่าลืมว่าการมาคราวนี้บรนดาบัณฑิตทั้งสีจอมฤษียาที่รุงปูชอบเรียกว่าเจ้าเท่าสีเท่าสารพัดพิษ เพราะว่าเจ้าสีเท่านี้ที่เราเรียกกับบนว่าบัณฑิตความจริงก็มีคติไม่ต่างกับอสรพิษร้ายที่ทำลายความสุขของคนทั้งชาติเพราะการทำลายพระราชาที่ดั้มได้คนดีเข้ามาช่วยบริหารประเทศเมื่อการบริหารประเทศดีคนทั้งประเทศก็มีความสุข ถ้าได้คนเลวเข้ามาบริหารประเทศพวกเราก็ยัมีความทุกข์เขาก็ยัมีความสุขแต่พวกเดียวเพราะว่าคนที่เมาลาบเมายศเมาสนเสริญเมาสุขเมาความเด่นคุณเมาความใหญ่โตเขาก็จะกอบโกยความร่ำรวยความมีอำนาจไปเพื่อเขาพวกเราจะเป็นยังไงนะช่างดีไม่ดีประเทศชาติชาติตั้งอยู่ในความมั่นคง มีมิตรเป็นที่รักเขาส่งเสริมให้เรามีความสุขสเศรษฐกิจประเทศของเราดีก็ไล่มิตรออกไปจากประเทศของเรานี้เราต้องยากจนเข็นใจเพราะคนนั้นหลายนับแสนต้องมีความลําบากเราะวนับล้านนับเป็นสิบล้านต้องมีความลาบากเพราะเศรษฐกิจไม่ดีเจ้าเท่าสารพัดพิษทั้งสี่นี้ก็มีสภาพเช่นนั้นคนอย่างนี้คบไม่ได้ เป็นนั้นว่าในขนาะนั้นบัณฑิตทั้งสี่คนคือเสนกุปกุตสะกามินเทวินทะซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้นโดยได้เห็นพ่อลุกจากที่นั่งให้ลูกไปนั่งแทนและลูกก็นั่งแทนพอ่อเขาดีใจคิดว่าคราวนี้อาการอิจฉาทิยาของเขาจะสมหวัง ทั้งนี้พ่อรายพรวะวาก็หอสถแสดงความไม่รู้คุณพ่อลูกที่ไปนั่งที่ของพ่อนี่แสดงว่าลูกเป็นคนอกตัญยูไม่รู้คุณพ่อแล้วก็แสดงตัวเด่นกว่าพ่อคนประเภทนี้เขาจัดว่าเป็นคนเลวอาการอย่างนี้ลูกหลานจะเพึ่งทำ แต่ถ้าว่าเรื่องราวาองมโหสไมนกันแก้ปัญหากันแม่จานทั้งสี่จึงได้เยอะหยันพากันตบมือสนเสฮีหาเยอะเยอยว่านี่หรือคนที่ผู้ที่มหาชนพากันยกย่องว่าเป็นบัณฑิตเพื่อเป็นคนฉลาดที่แท้ก็คือคนโฉดเขานั่นเองมันมีอย่างที่ไหน เตียให้บิดาลุกออกไปจากที่อาสนะตนเองนั่งแทนเสียเองไม่สมควรที่จะพากันงมงายยกย่องมโหสถว่าเป็นผู้เฉลาดนี่เขาด่าต่อหน้าทารละกำนันด่าต่อหน้าพระราชาตอนนี้เล่น,นพระราชาพระเจ้าวิทีราชจักอึ้นึกว่าเอเราหน้าตัวจะคบคนผิดเสียแล้ว ฟังต่อไปฝ่ายวะเจ้าวิเทราชในสงสัดับอย่างนั้นก็มีพระพักสลดเศร้าหมองแสดงว่าทรงระทมพระไทยเมื่อเสียใจ,จยตกใจคิดว่าเราครบคนผิดต่อไปฟังดอาการของมโหสถวันละเวลาหรีอนิดโมโหสถเฝ้าสังเฝ้าสังเกตอากาบปิกิริยาของพระราชาท่านเป็นคนฉลาด เห็นพระราชามีพระพักสรดสลดสมองเช่นนั้นจึงไนี้กราบทูลว่าขอเดชะทราบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมขณะที่ข้าพระพุทธเจ้าจะเข้าเฝ้านั้นได้เห็นพระองค์ทรงมีพระสํมราญทรงยิบยิ้มย่มยองผ่องใสแต่ถ้าว่าบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นพระองค์เคร่งเครียดลงไป คืบไปมากคงจะมีสิ่งที่ข้าพระพุทธเจ้าทําให้เป็นที่ไม่พอพระราชาไทายกระมังพระเจ้าขาพระราชาตรัสว่าเออจริพระมโหสถเจ้าเป็นมณิตข้าเสียใจที่ความหวังของข้าในการที่ให้เจ้าเข้าเฝ้าครั้งนี้ก็เพราะได้ยินิติศัพท ของเจ้าว่าเป็นคนฉลาดหลักแหลมมากแต่พอเห็นความประพฤติของเจ้าในวันนี้เข้าก็เกิดเสียใจเพราะว่าเจ้าให้บิดาของเจ้าลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วเจ้านั่งแทนเสียเองข้อนี้และพระมโหสถที่ฉันสลดใจเสียใจไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนอากตัญญูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ แล้วตีตนเหนยวถือว่าตนดีกว่าพ่อกว่าแม่อย่างนี้เป็นคติธรรมดาของคนที่เขามีความเข้าใจกัน <c oughs> แต่ว่าพระราชาเนี่ยพระเจ้าวิเทหราชทรงลืมว่าพระองค์ส่งปัญหาไปเขาก็เขาแก้ปัญหามาท่านวหอสดจะในกราบทูลว่าขอเนชะข้าพระ,ะ,ระพุทธเจ้าเข้าใจในขอความ พอพระไทยคําพระองค์ที่มีอยู่แต่ข้าพระบาทแล้วพระเจ้าค่ะหมายความว่ามีความเข้าใจว่าเวลานี้เนี่ยพระองค์ไม่พอใจเสียแล้วแต่ว่าข้าพระบาทขอทราบว่าธรรมดาบิดาผู้เป็นผู้มีความสำคัญขบถเสมอไปหรือพระเจ้าค่ะนี่หมายความว่าเพาลูกหลานที่รักตัวนี้เขาแยกนิดหนึ่ง ที่มโหสถถามว่าพ่อแม่เนะี่ยมีความสําคัญแก่บ,บทในที่ทุกสถานทุกอาการได้ยังไงความจริงพ่อแม่มีความสําคัญกกับ,บทในฐานะที่ท่านภู้ให้เป็นผู้ให้กาเนิดแล้วก็บรก็ต้องแสดงความกตัญญูรู้คนแต่ถ้าว่าในกรณีบางอย่างบุตรอาจจะมีความสําคัญกับบิดามานดา อย่างที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบทมีสามประเภท 1. นึ่อาวัชชาตบุตรบทที่มีความโง่มีความสามารถน้อยกว่าบิดามารดา 2. อนุชาตบุตรบทที่มีความฉลาดมีความสามารถเท่าวิดามันดา 3. ามอภิชาตบุตรบทที่มีความสามารถและมีความรู้ความฉลาดยิ่งกว่าบิดามารดา แต่ว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ทดลองบัญญากันพระเจ้าวิเทียราชท่านก็นลืมตอนนี้ไปเมื่อมโหสถกราบทูลอย่างนั้นจงนง้กราบทูลต่อไปว่าขอเดชะโรงมีพระกระแสรับสั่งให้ข้าพระพุทธเจ้านำม้าสดอนมา ซึ่งเป็นม้าที่ดีกว่า,ม,าม้าธรรมดามาถวายใช่หรือไม่ใช่พรเจ้าค่ะเอาละตอนนี้เล่นปัญหากันนะโตกันพระราชาก็ทรงรับสั่งว่าตัวแล้วพะะ่อมโหสถฉันต้องการอย่างนั้นแต่มโหสถจึงในลุกจากที่นั่งแล้วก็สั่งให้นำลาที่นำมาด้วยให้มันนอนแทบพระบ่ายขอไม่เจ้าวิเทหราช แล้วก็กราบทูลว่าขอเดชะลาตัวนี้ราคาเท่าไหร่พระยาค่ะเอาละลูหลานที่รักตอนนี้จะเจอความดีแล้วว่าใครจะแน่หรืไม่แน่พระราชามองแล้วเห็นว่ามันเป็นลาเป็นลาชนิดดีราคาของมันก็ประมาณไปกหาบรรณะเท่ากับแปดตำลึง แทนพระราชามองนะมองแล้วไปดขาวะนะเท่านั้นไอ้นี่ราคาแปดตำลึงเท่านั้นเองที่นี่ส่งตัดว่าลาตัวนี้ราคามันประมาณแปดตำลึงนนะหลานแัะนลูหลานล,ลูกรักถ้ามาเอาสดจิ่นี่กราบทูลว่าก็ถ้ามาสะดอนมาสายลานี่เกิดในท้องมาสะดอนตัวนั้นราคาประมาณเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ ว่ามาสัดอนพ่อเป็นม้าแม่เป็นลาราชาจินตตัฏว่าสำหรับมาสันดอนนี้เราตีราคาไม่ได้เพราะว่าเป็นม้าตัวประเสริฐเป็นม้าที่มีความสำคัญที่สุดจะเป็นม้าอะไรที่จะตีราคาเท่ากับมา้ามาสันดอนไม่ได้ฉะนั้นคำว่ามาสันดอนนี่ตีราคาไม่ได้แน่จะบอกว่ากี่แสนกีล่ล้านก็ตีราคาไม่ถูก ท่ามนมโหสถเจนีกราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพก็ถ้าอย่างนั้นเหตุไรงจน้ทรงรับสั่งดังนั้นเมื่อกี้นี้พระองค์ทรงรับสั่งว่าบิดาจะมีความสําคัญกว่าบ,บทเสมอไปไม่ใช่หรือถ้าพระราชำดำรดนั้นเป็นความจริงลาก็ต้องมีความสําคัญกว่ามาสดนของพระองค์เพราะว่าลาเป็นแม่มาสดน ขอพระองค์ทรงรับลาลานี่ไว้ถ้ามาสดอนสาคัญกว่าลาก็ขอองค์ทรงรับมาสดอนไว้เมื่อกี้นี้บัณฑิตขขงพระองค์คงจะไม่รู้เหตุอย่างนี้กระมังพระเจ้าค่ะเพราะท่านเป็นบัณฑิตผูใ้ใหญ่และก็เป็นคนแก่พากันตบมือหัหเราะยย่อข้าพระพุทธเจ้าว่าโอนหรอ โรคงได้บัณฑิตเหล่านี้มาจากไหนช่างมีปัญญาสามเสียจริงๆอรบรรดาลูกหลานที่รักชายและหญิงธรรมบบดาท่านโพตสศาสนิกชนทั้งหลาย <c oughs> เวลาที่จะพูดไปไม่มีเส็จแล้วสําหรับในวันนี้ก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลจงมีแต่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี